สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพี่นิดจะมาแบ่งปันในเรื่องของเคล็ดวิธีแก้กรรมนะคะ ปัญหาชีวิตกินอย่างไรให้ไร้โรคนะคะ อ่า อันนี้คือคาถาหลวงพ่อโสธรนะคะ ทุกคนพี่ไปเอาสมุดธรรมะเล่มนี้มาจากวัดบัวขวัญนะคะ แล้วก็มาอ่านเจอความรู้ต่างๆ เราก็เลยอยากจะให้สมุดธรรมะเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ในการทำความดีให้กับพี่นิดนะคะ อันดับแรกให้เราสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็สวดอิติอิติอิติโสธรนะโมพุทธายะยะถาพุทโมนะนะทรงฟ้าโมทรงดิน พุทธทรงศิล ถ้าทุกคนจะได้กลิ่นธูปหรือเปล่านะคะทาทรงสมุทรยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาน วินาศสันติ นากาโลกุสุสันโธ สีโลมัตเน โมกาโล โกนาคะมโน นานาจิตเต พุทธากาโลกัสสะโป พุทโธจะทะเวเนเต ทากาโลสีทากยะมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโล อริยะเมชีวหา ทีเต ปัญจพุทธานะมามิหัง อืม ว่าวันนี้เราจุดธูปขอพรหลวงพ่อให้สมุดธรรมะเล่มนี้เป็นครูบาอาจารย์ให้พี่นิดใช่ไหม เราก็เบิกบุญให้ท่านบุญกุศลอันใด ที่ข้าพเจ้านิตยาเคยทำมาขอเบ่งบุญให้หลวงพ่อเพื่อสร้างความดีสาขอผลบุญข้าพเจ้า และหลวงพ่อช่วยให้หนูทำความดีสำเร็จด้วยเถิดสาธุแล้วทีนี้ทุกคนปรารถนาสิ่งไหนก็อธิษฐานจิตอย่างพี่นิดก็เขียนใส่สมุดธรรมะไว้แล้ว ถ้าหากเราทำช่อง YouTube ประสบความสำเร็จมีรายได้จากช่อง YouTube หรือขายสินค้าขายสบู่ล้างหน้า ประสบความสำเร็จลูกจะพิมพ์สมุดธรรมะแจกผู้คน แล้วก็ซื้อของมาถวายหลวงตา หลวงพ่อขอให้ลูกทำสำเร็จด้วย ขอให้มีคนติดตามหนึ่งล้านซับด้วยเถิดสาธุมีกำไรหลักล้านด้วยเถิดสาขอให้ลูกมีสติปัญญาดี มีสุขภาพดีอารมณ์ดี ร่างกายแข็งแรงสาธุปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย ถ้าหากข้าพเจ้าสุขภาพดีร่างกายแข็งแรง ข้าพเจ้าจะหมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง แล้วก็ทำบุญทำทานเป็นประจำ ขอให้ลูกมีเงินสร้างบุญสร้างกุศลมากขึ้นมากขึ้นด้วยเถิดขอให้ลูกเก็บเงินอยู่ไว้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บร่ำรวยขึ้นเอาไว้ลงทุนทำธุรกิจด้วยเธอหรือแม้กระทั่งให้ได้เงินฟรีมาลงทุนทำธุรกิจขายสบู่ล้างหน้าด้วยเธอ เนี่ยพี่นิดยกตัวอย่างในการอธิษฐานให้ทุกคนดูค่ะ